Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ โดย อี พี นะครับผมจะมาพูดถึงสเปคอย่างไม่เป็นทางการของมือถือจากค่าย Infinix นะฮะ นั่นคือ Infinix Hot สามสิบ ห้า จี นั่นเองนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป หลังจากที่ Infinix นะครับได้เปิดตัว Infinix Hot สามสิบ ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตของ MediaTek Helio จี แปดสิบแปด นะครับ ซึ่งรองรับแค่ สี่จี นะฮะ ซึ่งเปิดไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับ มีรายงานว่าทางบริษัทนะครับผมกำลังเตรียมที่จะเปิดตัว Infinix Hot สามสิบ ห้า จี ซึ่งเป็นมือถือรุ่นใหม่เร็วนี้นะครับ โดยมีภาพ render แล้วก็สเปคหลักของสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวหลุดออกมานะฮะ ทางเว็บไซต์ของ จี เอส เอ็ม Arena นะฮะได้โพสต์ภาพ render ของ Infinix Hot สามสิบ ห้า จี เผยให้เห็นดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับผมที่เป็นแบบขอบเหลี่ยม ด้านหน้ามาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ Punch Hole Display ซึ่งหน้าจอด้านหน้านะผมเจาะรูฝังกล้องเซลฟี่ตรงกลางด้านบนนะครับ ส่วนด้านหลังนะผมติดตั้งกล้องเลนส์คู่นะครับพร้อมกับไฟแฟลชคู่แบบ Dual แอล อี ดี นะครับ ซึ่งอยู่ในโมดูลสี่เหลี่ยมมุมซ้ายด้านบนนั่นเองนะฮะ ในขณะด้านขวาของตัวเครื่องนะครับผมมีปุ่มปรับเพิ่มลดระดับเสียง ถัดลงมานะผมก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างเองนะฮะ ส่วนด้านซ้ายของตัวเครื่องนะผมมีช่องใส่ซิมการ์ด และด้านท้ายของตัวเครื่องนะครับผมมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มาให้นะครับ นอกจากนี้นะผมยังมีไมโครโฟนสนทนา พอร์ต ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วก็ลำโพงเสียงด้วยนะฮะสำหรับสีที่คาดว่าจะเปิดตัวนะครับตามภาพ render เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Miami Orange Orange Blue แล้วก็ Night Black นะฮะ โดย Miami Orange นะครับผมจะมาพร้อมกับฝาหลังแบบหนังเทียม ในขณะที่สี Aura Blue คาดว่าจะเป็นฝาหลังพลาสติกหรือ เอ จี Glass นั่นเองนะฮะ ในส่วนของสเปคเบื้องต้นนะครับ Infinix Hot สามสิบ ห้า จี นะฮะ คาดว่าจะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซล มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศอินเดียนะครับผมในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ถึงนี้นะฮะ ส่วนสเปคเต็มๆจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรองานมันเปิดตัวเดี๋ยวผมอัปเดตให้ท่านผู้ชมทราบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย